กรณีที่บริษัทเราจำเป็นต้องใช้ข้อมูลส่วนบุคคลของพนักงาน เพื่อดำเนินการให้สอดคล้องกับระบบการปฏิบัติงานและระเบียบของบริษัท นะครับ เช่นลายนิ้วมือเราต้องใช้ม่านตา เราต้องสแกนม่านตาของพนักงานนะครับเพื่อใช้ในการบันทึกเวลาการทำงานแต่พนักงานไม่ให้ความยินยอมในการเก็บรวบรวมและเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลซึ่งมีผลกระทบต่อการทำงานของบริษัทนะครับ กรณีอย่างเงี้ยมี2ประเด็น คือพนักงานเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะไม่ให้ความยินยอมหรือไม่นะครับ และอันที่2ก็คือบริษัทควรทำอย่างไรนะครับ เอาแบบนี้ก่อน ถามว่า พนักงานเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะ ไม่ให้ความยินยอมหรือไม่ นะครับก็มีสิทธิ์เนาะ แต่เราก็ต้องบอกเขาแหละว่า มันเป็นเรื่องของสัญญาจ้างที่เราผูกพันกันไว้ ก็แปลว่า คุณไม่ปฏิบัติตามสัญญาจ้างมันก็จะมีผลอะไรบางอย่างนะครับซึ่ง มันต้องชัดเจนนะครับ แปลว่าต่อไปเนี่ยเราก็ต้องเขียนให้ชัดเจนว่า บริษัทของเราเนี่ยเราจะต้อง เก็บลายนิ้วมือ นะครับเราจะต้องเก็บการสแกนม่านตาซึ่งเป็น sensitive data เพื่อสำหรับการบันทึกเวลาในการทำงาน ถ้าคุณไม่ให้ความยินยอมในการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยนะครับเราอาจจะไม่สามารถว่าจ้างทำงานได้ นะครับเพราะมันเป็นวิธีการปฏิบัติของเรานะครับอารมณ์มันเหมือนแบบนี้ อารมณ์มันเหมือนกับ การที่ อาจารย์จะตัดเกรดนักศึกษา นะครับเวลาตัดเกรดปุ๊บเนี่ยนะครับเขาจะต้องไปเปิดเผยเกรดไว้บนบอร์ด นะครับคราวนี้ไอ้ผลการเรียนเนี่ยมันก็เป็นข้อมูลส่วนบุคคล ถึงมันจะยังไม่บอกว่าไอ้ผลการสอบเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่เป็น sensitive data แต่คนมันรู้มันก็จะนึกเปรียบเทียบกันว่าอ๋อเธอเกรดดีเธอไม่เก่งฉันได้เกรด A ฉันเก่งกว่าเธออย่างเงี้ยนะครับมันก็ต้องเปิดเผยเพราะว่าระเบียบปฏิบัติของเขาเขากำหนดให้ทำแบบนั้นนะครับ มันก็มีเรื่องโจ๊กๆที่คุยกันเล่นๆเนาะท่านลองนึกตามดูนะ คือถ้าคุณยอมรับเงื่อนไขนี้ไม่ได้คุณก็ไม่ต้องเข้าทำงาน นะครับโจทย์มันอยู่ตรงนี้ ถ้าพนักงานเนี่ยจะไม่ให้ความยินยอมเนี่ยนะครับ เขามีสิทธิ์ที่จะไม่ให้ความยินยอม ก็ได้ครับ แต่ว่า ท่านก็ต้องบอกเขาว่าถ้าการที่คุณไม่ให้ความยินยอมในการปฏิบัติตามระเบียบซึ่งมันเป็นเรื่องของการจ่ายค่าจ้างค่าตอบแทนแบบนี้นะครับมันจะมีผลกระทบทำให้คุณผิดสัญญาการจ้างงาน นะครับแล้วบริษัทควรจะต้องทำอย่างไรแนะนำ ให้บริษัททำแบบนี้ฮะให้บริษัทเนี่ย ทำข้อตกลงกับพนักงานเลยว่าเนื่องจากเราจะต้องปฏิบัติตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล คือเราจะต้องปฏิบัติตามกฎหมาย PDPA นี่แหละนะครับ ดังนั้นเนี่ย บริษัทจะต้องใช้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องลายนิ้วมือม่านตาอะไรต่างๆซึ่งเป็นข้อมูล sensitive data ของคุณ สำหรับการใช้ ประกอบกิจกรรมแบบนี้ดังนั้นขอให้พนักงานให้ความยินยอมการใช้ข้อมูล นะครับ ถ้าพนักงานรายใดที่ไม่ให้ความยินยอมถือว่าผิดสัญญานะครับแล้วค่อยไปพิจารณาว่าตกลงเราจะเลิกจ้างหรือไม่อย่างไร นะครับอย่างไรก็ตามแต่ มันมีช่องทางออกอยู่อีกทางหนึ่งนะครับ มันมีช่องทางออกอยู่อีกทางหนึ่งคืออย่างนี้ พนักงานมีสิทธิ์ที่จะไม่ให้ความยินยอมก็จริง แต่เราก็ปฏิเสธการใช้สิทธิ์ของเขาก็ได้ครับ ฟังให้ดีนะครับ เพียงแต่ว่ามันยังไม่มีระเบียบปฏิบัติกับเรื่องต่างๆเหล่านี้ออกมาซึ่ง อาจารย์ชัชวาลมองว่ามันเป็นพัฒนาการของสังคมเป็นพัฒนาการของกฎหมายในเรื่องแบบนี้ นะครับ ยกตัวอย่างกันแล้วกันนะครับกับกรณีแบบนี้เลย เนื่องจากกฎหมายนะครับ บอกว่าต่อไปเนี่ยเมื่อกฎหมายบังคับใช้นะครับ เราจะต้อง เก็บลายนิ้วมือเราต้องเก็บลายสแกนม่านตานะครับเพื่อใช้บันทึกเวลาการทำงานการคำนวณค่าจ้างจ่าย OT โน่นนี้นั่นนะครับแล้วก็มันเป็น security management ของเรานะครับ แต่มันไม่สามารถอ้างฐานการปฏิบัติอื่นๆได้ มันไม่สามารถอ้างฐานการปฏิบัติอื่นๆได้ ดังนั้น ไอ้ข้อมูลส่วนบุคคลอันเนี้ยที่เราจัดเก็บเนี่ย มันก็ต้องได้รับความยินยอม นะครับคราวนี้พนักงานบอกว่าผมไม่ให้ความยินยอมเราก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย เราก็ไม่สามารถทำการว่าจ้างคุณต่อไปได้เพราะระเบียบปฏิบัติของเราเป็นแบบนี้เราก็สามารถบอกได้ อย่างที่บอกอาจารย์บอกไปแต่สัญญาจ้างเนี่ย มันก็ต้องเอาให้ชัดเจนนะเราไม่ได้อ้างฐานสัญญานะแต่เราอ้างการที่จะจ้างหรือไม่จ้างต่อไปเนี่ยบนเหตุเงื่อนไขว่า คุณละเมิดสัญญาจ้าง นะครับ แปลว่าเหตุในการอ้างของเราจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ กับอีกแบบหนึ่งครับ สมมุติเขาไม่ให้ความยินยอม เราก็จะบอกเลยว่าเราปฏิเสธเราไม่ขอให้คุณใช้สิทธิ์ในการให้ความยินยอมคือเราขอสงวนสิทธิ์ กรณีแบบนี้เราจะไม่พิจารณาการไม่ให้ความยินยอมเหตุผลเพราะเราจะต้องปฏิบัติตามที่ ระเบียบของเรากำหนด ปฏิบัติตามแนวที่สัญญาจ้างกำหนดนะครับปฏิบัติตามข้อบังคับการทำงานที่เรากำหนด นั่นก็แปลว่าแนะนำ ให้ HR เนี่ยไปแก้ซะหนึ่งไปแก้สัญญาจ้างเนี่ยให้ผูกพันกันไว้ตั้งแต่ต้น นะครับดังนั้นไอ้ข้อความที่ประมาณว่า ผมจะไม่ให้สิทธิ์แบบเนี้ยนะครับถือว่าเราจะไม่รับกันเราจะไม่คุยกันเรื่องแบบนี้แหละ นะครับเพราะว่า ไอ้สัญญาจ้างเนี่ยเราตกลงกันไว้ตั้งแต่ต้นแล้ว เข้าใจอยู่ว่ามันมีรายละเอียดที่ต้องทำอีกพอสมควรเลยนะครับแต่ก็ต้องค่อยๆทำไปครับมันยังไม่มีอะไรที่มันฟันธงออกมาชัดเจนนะครับ ถัดมาไปแก้ข้อบังคับการทำงาน นะครับไปแก้ข้อบังคับการทำงาน นะครับซึ่งต้องเขียนไว้ว่าการไม่ การไม่ปฏิบัติตามระเบียบของบริษัทเนี่ยถือเป็นความผิด นะครับ คือการที่คุณไม่ให้ความยินยอมในการที่จะใช้ลายนิ้วมือของคุณม่านตาของคุณเพื่อประโยชน์ในการบันทึกเวลาการทำงานมีวัตถุประสงค์ชัดเจนไม่ได้เป็นการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลอย่างเงี้ยเราถือว่าเป็นการผิดระเบียบข้อบังคับ ของบริษัท เราก็ลงโทษทางวินัยอะไรต่างๆไปนะครับจะถ้าเกิด มันเข้าข่ายแบบกระด้างกระเดื่องมากอย่างเงี้ยเราจะใช้สิทธิ์ในการเลิกจ้างอะไรต่างๆเราก็ว่าไปได้ ตามกฎหมายนะครับเราก็มีสิทธิ์ที่ตามกฎหมายที่เราจะว่าเช่นเดียวกันโอเคไหมครับคือไม่งั้น สมมุติว่ามีพนักงานสัก20คนแล้วแบบทำแบบเนี้ยคือผมไม่ให้ความยินยอมพี่ก็เก็บลายนิ้วมือพี่จะเก็บลายนิ้วมือผมทำไมอ่ะพี่ก็กลับไปใช้ระบบเก่าสิอ้าวแต่ว่าเราจะใช้ระบบการจัดเก็บลายนิ้วมือแล้วก็การสแกนม่านตาแล้วอะ แล้วกฎหมายอ่ะก็กำหนดให้เราต้องขอความยินยอมจากคุณคุณไม่ให้ความยินยอมแบบเนี้ยแปลว่าคุณไม่ปฏิบัติตามระเบียบนะครับข้อตกลงการจ้างนั้นเราก็เลิกจ้างถือว่าคุณผิดวินัยการทำงานเงี้ยมันก็ต้องเอาไปแบบนั้นแหละครับไม่งั้นมันจะวุ่นวายมากในการบริหารจัดการแต่อย่างไรก็ดีนะครับวงเล็บไว้สักนิดหนึ่งนะครับ ประเด็นแบบนี้ เชื่อมั่นว่าเดี๋ยวมันจะมีข้อคำถามไปที่สำนักงานคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลว่าแนวปฏิบัติในเรื่องแบบนี้จะเป็นอย่างไร ท่านจำได้ไหมครับว่า ไม่ใช่ยกตัวอย่างแบบนี้ก็แล้วกัน สมมติว่าในเรื่องของกฎหมายคุ้มครองแรงงานเนี่ย ถ้าเราไม่มั่นใจเรื่องใด ไม่มั่นใจว่าแบบนี้จะแนวปฏิบัติจะเป็นอย่างไรกันดีเนี่ย ท่านจำได้ไหมครับว่าธรรมดาแล้วเนี่ย เราก็จะใช้วิธีการทำข้อหารือไปที่สำนักงาน คุ้มครองแรงงานพื้นที่หรือหารือไปที่กรมแรงงานอย่างเงี้ยหรือไปถามเจ้าหน้าที่เลยว่ากรณีแบบนี้จะทำยังไง นะครับกรณีเช่นเดียวกัน นะครับตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยมันก็คงจะมีคำถามข้อคำถามแบบนี้เยอะแยะมากมาย ท่านฟังไอเดียของอาจารย์ของวิทยากรหลายๆคนซึ่งมันอาจจะแตกต่างกันก็อย่าไปบอกว่าเขาผิด มันก็ยังไม่มีใครรู้รายละเอียดเป๊ะๆว่าควรจะต้องทำอย่างไรโดยเฉพาะ คำว่าบริษัทควรทำอย่างไรก็แปลว่าเรากำลังคุยกันถึงวิธีการบริหารจัดการ กฎหมายบอกว่า ท่านต้องได้รับความยินยอม หรือไม่ท่านก็อ้างหลัก5เพื่อนะครับท่านก็ต้องไปไล่ดูว่ามันจะอ้างหลัก5เพื่ออะไรบ้างเดี๋ยวเราจะคุยกันอีกครั้งหนึ่งถ้าไม่งั้นก็ต้องขอความยินยอม เราก็ต้องไปหาวิธีการจัดการซึ่งวิธีการจัดการแบบนี้ กับวิทยากรกับที่ปรึกษาคนหนึ่งนักกฎหมายคนหนึ่งอาจจะบอกว่า ถ้าเป็นเขาเขาไม่ทำแบบนี้เขาอาจจะไปทำโดยวิธีการอย่างอื่นมันจะบอกว่าอีกคนนึงผิดอีกคนนึงถูกมันก็พูดได้ไม่ถนัดปาก ก็อยู่ที่ว่าเราจะไปหาวิธีการทำอย่างไรเอาแนวของอาจารย์ไปลองทำดูก่อนว่า มันจะเป็นยังไงบ้าง อันที่สองครับ กรณีที่บริษัทต้องการป้องกันไม่ให้พนักงานเปิดเผยข้อมูลค่าตอบแทนของตนเองแก่ผู้อื่นควรทำอย่างไร มันเหมือนกับเมื่อสักครู่นะครับ ไปดูตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานสักนิดนึงนะครับ การเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของตัวเองเนี่ยต่อบุคคลอื่นเนี่ย คือถ้าไปดูตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานเนี่ยกฎหมายคุ้มครองแรงงานไม่พูดไว้ว่ามันเป็นความผิดถึงขั้นร้ายแรง ให้ไปดูตามระเบียบของเรา ระเบียบของเราระบุว่ามันเป็นความผิดขั้นร้ายแรงแต่ตามกฎหมายเนี่ยคำพิพากษาศาลฎีกาหลายๆฎีกาเนี่ยจะบอกว่ามันไม่ใช่ความผิดในกรณีร้ายแรง ในกรณีร้ายแรง อยู่ที่ข้อเท็จจริงของเรื่องราวนั้นนะครับแต่ถ้าสมมติว่า ไอ้ข้อมูลการเปิดเผยค่าตอบแทนของตนเอง หรือของผู้อื่นเนี่ยมันทำให้เกิดความวุ่นวายในองค์กรมากเกิดการรวมตัวกันประท้วงเรียกร้องแล้วก็มีปัญหาเรื่องการทำงานอะไรต่างๆเนี่ย แล้วมีปัญหาเรื่องการทำงานอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่จะต้องไปหาวิธีการจัดการ ดังนั้นแล้วเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่